วันอาทิตย์วันอาทิตย์มื้อนี้นะ อาทิตย์ที่ยี่สิบห้าบอก เออ พากันเฮ็ดเอา ส่งยุ่งแต่เช้าๆพุ่นล่ะเฮ็ดบ่ได้เซาอยู่ เฮ็ดบ่ได้เซาอยู่ อันนี้อ้ายปีเตอร์ว่าซั่นอ้ายปีเตอร์ลูกคนไทย ลูกคนไทยฝรั่งเอามาเลี้ยงสามคน สามคนเอ่ออ้ายน้องว่าซั่นเว้าไทยก็บ่เป็นเขามาแต่ดึกๆเขามาแต่น้อยๆเออมาอยู่นำฝรั่ง เว้าไทยบ่เป็นอืม ไอ้มาเสิร์ฟ แม่เฒ่าอันนั้นว่าสิให้มาอยู่นำเฮาบัดนี้ก็เลยตามเอาแล้วว่าซั่นก็เลยบ่ได้มาอยู่ ทำอาทิตย์นี้ ทำอาทิตย์นี้ทำวันอาทิตย์นี้ก็เลยสิเซา เออทำเอายายโอก็ไปแล้ว ยายโอก็ไปอันอันอิหยังก็สั้นๆแล้ว <laughs> อิหยังยายเว้าบ่เป็น ไปเที่ยวว่าซั่นเออยายโอก็ได้ก็นางแหม่มกับ อีนางแหม่มกับอันหลานก็เลยเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาก็สิพอได้อยู่ล่ะ <laughs> เฮ็ดเอาก็สิพอได้อยู่ล่ะเขาสร้างเขาไว้อยู่อืม แม่นคอยเป็นลูกมือให้อืมเก็บกวาดเมียนให้ เก็บกวาดเมียน บ่ให้หกจักแปรอืม บ่ให้หกบ่ให้นั่นจักแปร เออ เก่งหลายมันก็บ่ได้มัน วันจันทร์สิได้เฮ็ดคิ้วเออวันจันทร์ ลูกค้าก็นัดเข้าเฮ็ดคิ้วอืม โอ้วันจันทร์เฮ็ดคิ้วเออวันจันทร์มื้ออื่นนี่ล่ะ พักผ่อนยายก็ซักผ้า ยายก็ซักผ้าเออ เฮ็ดเอาก็พอสิได้อยู่ล่ะ กับหลาน ไอ้บูมบูมก็เก่งไอ้บูมก็เก่งเพราะไอ้บูม ป้าแหม่มก็เก่งเพราะป้าแหม่ม อืม อันได้เฮ็ดคือมื้อนี้คักอยู่แล้วล่ะมื้อนี้เข้าคักอยู่วันอาทิตย์ ลูกค้านะ ลูกค้าเข้าคักอยู่ เพิ่นสั่งออดอดออแดดอืมทุโกทุเกดอแดดดอเลือด อืม
Friday.
อาสิทายเอาบักน้อยๆให้นำบักน้อยๆให้มันสิ เกิดก่อนไอ้พอเพียงเท่าใดล่ะ
Ninety-eight.
หำเกิดก่อนเธอเท่าใด ปีเดียว สองปีเกิดก่อนนายพอเพียงสองปีผู้บักไงบักเนี่ย เว้าไทยก็บ่เป็นหนีต้นชาติหลายแต่ดอกเป็นคนไทยหยังเว้าไทยบ่เป็น เออ <laughs> เก่งหลาย ไอ้งอนก็เก่งยายทองดีเอ้ยงอนก็เก่งอยู่ดอกอืม เก่งอยู่ดอก เก่งหังอยู่ซื่อๆบ่เป็นคันยืนอยู่ซื่อๆหันแกล้งนั่นแกล้งนี่จนแตก เออ แกล้งไปแกล้งมาจนแตกอันหลุดตีนหลุดมือน่ะหมายความว่าคัน บ่มีเวียกจั่งซี้ก็เออแทงข้าวแทงน้ำ <laughs> สับข้าวเล่นทำนองนี้นะบ่อยู่นิ่งบ่เป็นนะเนาะคนดูเนาะ เนาะคนเนาะคนขยันน่ะมันอยู่ซื่อบ่เป็นน่ะแหม <laughs> อ้าวแม่นว่ามัน มันหยังเกาะมันบ่มีสมาธิมันบ่แม่นคนดู เออ คนขยันเลาก็เลยอั่น อยู่ซื่อๆบ่เป็นแหล้วเลายืนท่าแนวอยู่แนวกินนี่เลาก็สักข้าวสักน้ำ <laughs> เลาก็จับนั่นมาแกงจับนี่มาแกง เออ จับนั่นมาแกงจับนี่มาแกงก็ห้างก็พังไปแล้วหลุดตีนหลุดมือเนาะ อืม เออยายโอ้ร้อนหลายอยู่ในนี่ก็ได้เขาเปิดพัดลม เออ เขาก็เปิดพัดลม คันเปิดอันอันนั้นแมลงวันก็เข้าแล้วอากาศก็ร้อนแล้วว่า เอออากาศก็ร้อนนั่นอยู่นอกเนาะ เปิดพัดลมใส่ นั่นล่ะ เออ ยายก็ซอยนั่นซอยนี่เลยล่ะซอยผักซอยมีให้เขาซอยหมากอันนี้อันนั้น อืมนี่ล่ะ เฮ้ย เมื่อยเมื่อย บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเมื่อยเอาเออ ถ่ายเอาหลานก่อน ลูกคนไทย ฝรั่งเอามาเลี้ยงแต่น้อยๆแต่ลูกพ่อแม่เอาถิ่มไว้นำสถานเด็กน่ะ แล้วบัดนี้อั่นสามคนอ้ายน้องว่าซั่น ผู้ชายสอง แม่หญิงหนึ่งว่าซั่นอืมฝรั่งเอามาน่ะ มาแต่น้อยๆพู้นน่ะเว้าไทยก็บ่เป็น เออ เว้าไทยก็บ่เป็นอืม เว้าเป็นแต่ฝรั่ง อ้ายบูม เปิดพัดลมใส่ อืม เออเอาสต็อปกันเด้อห้านาทีแล้ว